สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงอันหลังบ้างนะครับข้างหลังก็คือเป็นแปลงอันใหญ่นะครับตรงนี้เป็นห้าไร่นะครับตรงนี้คืออันใหญ่เลยนะครับก็เริ่มทยอยเหลืองกันบ้างแล้วนะครับแล้วก็รอดจากพวกนกบ้างนะครับก็นกตอนนี้ก็เยอะมากเลยต้อมเอาตะข่ายมาดักอยู่ นะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่าอ่าในเรื่องการใส่ปุ๋ยฉีดยาที่ต้อมได้ทำคลิปลงไปเนี่ยอ่าผมรอบหน้าเนี่ยจะลองทำตามดูเนี่ยดีไหมนะครับคือถ้าถามต้อมนะครับว่าทำแล้วดีไหมนะครับคือ รุ่นเนี้ยต้อมเป็นรุ่นแรกที่ผสมปุ๋ยใช้เองแล้วลองดูการปรับเปลี่ยนดีครับดีเลยนะครับคือสูตรปุ๋ยมันดีด้วยกันหมดทุกสูตรแหละครับมันอยู่ที่ดินของเราด้วยแล้วก็อยู่ที่ที่สภาพอากาศพื้นดินของเราดูที่การบำรุงดูแลของเราด้วยไม่ใช่ว่าอ่าสูตรปุ๋ยสูตรนี้เราก็ใส่แปลงอื่นทำไมไม่งามนะครับการดูแลไม่ดีอาจจะมีส่วนนะครับเพราะยังไงก็ช่างการทำข้าวอายุน้อยอ่ะเราต้องเก็บหญ้าให้ไว นะครับถ้าแปลงนาแปลงไหนไม่มีหญ้าเนี่ยต้องมั่นใจเลยว่าการทำข้าวงอกขึ้นมาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะได้ผลผลิตดีอ่าถ้าไม่มีหญ้าเยอะนะครับคือการทำ เจ บี ของต้อมที่ต้อมมองกับรอบที่แล้วตองแปะคล้ายๆกันนะครับคือสายพันธุ์เดียวกันอายุการเก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับขึ้นน้ำได้เร็วนะครับ เจ บี ขึ้นน้ำได้เร็วมากนะครับคือถ้ามาทำข้าวอายุน้อยเนี่ยเราต้องไวการใส่ปุ๋ยฉีดยายังไงก็ต้องไวนะครับต้องครบรอบฉีดยาก็ต้องมีเชื้อรานะครับเชื้อราเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับธาตุหลักธาตุรองนะครับยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนนะครับยังต้องมีต้องมีปุ๋ยเกล็ดเพื่อบำรุงด้วยนะครับคือทุกรอบที่ต้องฉีดถามว่ารอบนี้อ่าฉีดยาไปทั้งหมดหลายรอบไหม รอบอ่ารุ่นนี้นะฉีดไปประมาณห้าครั้ง ห้าหกครั้งประมาณนี้แหละห้าครั้งหกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องมาฉีดกันด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขามาเป็นแล้วในช่วงเนี้ยที่ต้องบอกว่าเพี้ยลงใช่ไหมครับ เราฉีดป้องกันไว้ก่อนเพราะว่ายาอย่างน้อยเขาควบคุมได้ถึงสิบห้าวัน สิบถึงสิบห้าวันก็จริงนะครับแต่ถ้าข้าวเริ่มเหลืองเหลืองอ่ะแล้วเป็นพวกเชื้อราเป็นพวกเพี้ยเนี่ยแล้วเราปล่อยไม่ฉีดบอกเดี๋ยวก็อีกสัก สี่ห้า วันเราก็จะได้เกี่ยวและปล่อยเนี่ยไม่ได้นะครับ สามสี่ วันเนี่ยกินไปเยอะเลยครับถ้าเราปล่อยไว้แล้วยิ่งอากาศร้อนๆร้อนๆจัดๆแล้วเมฆเมฆครึ้มๆเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ยเพี้ยกระโดดชอบ นะครับดังนั้นถ้าฉีดยาป้องกันได้ก็ฉีดไปก่อนนะครับในรุ่นนี้ต้องก็ฉีด ฉีดกันเองรอบเนี้ยนะครับรุ่นนี้คือฉีดยากันเองนะครับเพราะว่าอ่าเราจี้ได้นะครับอ่าถ้าเป็นโดนเนี่ยโดนจี้ไม่ได้นะครับก็มาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับรุ่นนี้ก็อ่าเดี๋ยวจะดูว่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ที่ว่ารอดจากแมลงบัว รอดจากหนอนนะครับแต่รุ่นนี้ที่ต้อมดูนะครับไม่มีเชื้อรา ไม่มีเชื้อรานะครับ ที่โดนบ้างมีหนอนกอนิดหน่อยอ่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีแมลงบั่วที่โดนเยอะๆเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่นกกระจาบกระจิบลงนะครับ ก็ต้องหมั่นเดินดูตลอดนะครับ เดินไล่นะครับ เพราะว่าราคาข้าวนะตอนนี้ก็อ่าที่สอบถามมา ห้าถึงหกพัน หกพัน นิดๆ หกพันห้าร้อย หกพันสามร้อย หกพันเจ็ดร้อย อยู่ในเรทประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรฤดูกาลหน้าเราก็มาลุ้นราคากันแต่ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าเราทำข้าวให้ได้เยอะ ราคามันถูกก็ปล่อยมันแต่เราทำข้าวให้ได้เยอะ มันก็เหมือนเราขายข้าวราคาแพงนั่นแหละครับ แต่ฤดูกาลนี้รอดจากแมลงมาได้นะครับ ฤดูกาลหน้าไม่มีแล้วครับในรุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นที่ตรงข้ามต้อมเขาดำเนี่ย ดูดิเขียวปีเลย อันนี้ไม่มีแมลงบั่วแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ มาโดนรุ่นต้อมรุ่นสุดท้ายแล้วที่ทำพร้อมต้อมเหมือนโดนกันทุกเจ้าเลยนะครับ ถ้ารอดจากรุ่นนี้ไปก็อ่าไม่มีปัญหานะครับอ่า เจ บี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอ่าผลงานนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ อ่าคอยติดตามทางช่องต้อมด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งหมักเกี่ยวกับเรื่องของฟางข้าวนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในช่องทางต้อมดื้อ Channel หรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ เข้าไปปรึกษาลุงเขาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตี๋ตะวันแดงครับ